สอนดาวน์โหลดเกม Jump Assemble ซึ่งตัวเกมกำลังที่จะเปิดในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะโหลดเป็นในส่วนของ iOS เนื่องจาก Android เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ มันง่ายอันนั้นนะโหลดจากแท็บๆก็ได้ จะไม่มีลิงก์คือแค่หาโหลดในแท็บๆก็โหลดได้แล้วนะครับ อันนี้อันนี้โคตรง่ายเนาะ แต่ที่มันยากคือ iOS ดังนั้นเราจะมาบอกวิธีโหลดในของ iOS นั่นเองนะครับ เอาละหลักๆก่อนนะครับ เข้าใน App Store เนาะ จากนั้นกดที่ขวาบน แล้วมาที่อันบนสุดที่เป็นชื่อของเราที่เป็น Gmail นะฮะ หลังแตะเข้ามาแล้ว อันดับต่อมาจะให้เราสแกนหน้าใส่เบอร์ใส่รหัสก็ว่าไปนะ พอหลังจากโหลดเสร็จมาที่ Country และเลือกที่ประเทศไต้หวันนะครับ หลังจากเลือกไต้หวันเสร็จแล้ว อันนี้คือคำแนะนำเนาะ กรอกข้อมูลตามที่ผมขึ้นหน้าจอณตอนนี้ให้ได้เลยนะครับ อันนี้ Copy ไปเลย ยกเว้นชื่อ แต่ชื่อ ชื่อคุณจะใส่เองจะอะไรก็แล้วแต่แล้วกัน อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่ละ แต่ไอ้ข้างล่างขอแค่ใส่เหมือนผม จบ ตรงนี้จบกันนะ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ กดลิงก์ข้างล่างเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าข้างล่างผมก็เอาลิงก์ไว้ให้แล้ว กดปุ๊บมันจะไปเด้งหน้าที่ iOS เลย หรือจะพิมพ์ว่า JUMP ASSEMBLE ก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปกดรับ จากนั้นก็รอดาวน์โหลดในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แต่ย้ำก่อนว่าควรโหลดวันที่ ยี่สิบแปด ไม่ใช่วันนี้นะ แต่ผมทำบอกไว้ก่อนเนาะ คือ ยี่สิบแปด ก็ทำอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้โหลดไปแล้วอาจจะยังไม่มานะ เพราะว่าเราเล่นเสร็จเราอาจจะกลับที่ store ไทย ยกเว้นว่าบางคนแบบ เออก็ไม่ได้กลับ store ไทยอะนะ ก็จะค้างอย่างนั้นเลยก็ได้ แต่ถ้าไม่ แต่ถ้ากลับเนี่ยยังไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับ เพราะถึงคุณโหลดมาคุณก็โหลดไม่ได้ สุดท้าย ยี่สิบแปด คุณก็ต้องกลับไปใหม่อีกที โอเคไหม ส่วนมีคนถาม อ้าว แล้วถ้ากลับไทยทำยังไงก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ เลือกจากไต้หวันเป็นไทยก็จบ ที่เหลือก็ข้อมูลที่อยู่ที่อยู่ของคุณนั่นแหละ โอเค อ่ะ อันนี้จบแล้วในการดาวน์โหลดเนาะ อันดับต่อมาเราจะมาคุยว่ามีตัวละครอะไรมาเพิ่มเติมบ้างในส่วนของเกม JUMP ASSEMBLE นะฮะ ซึ่งที่ผมมองเห็นนะตอนนี้ เอ่อ ออก ออกตัวก่อนผมเล่นตอนเกมเปิดเบต้าครั้งที่สองนะครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีตัว อิจิโกะเลยนะ แต่ณปัจจุบันตัวเกมมี อิจิโกะแล้วนะครับ มีแล้วนะ มีมาเพิ่มแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครยูจิ ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นก็ไม่มี ซึ่งตอนนี้มีแล้ว อ่า มีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเกมได้ประกาศอีกว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีในส่วนของ เอ่อ อะไรนะ Hunter x Hunter จะมาเพิ่มด้วย ก็ถือว่าเยี่ยมนะ มันเรียกว่าเป็นแนวเกม All Star ไปแล้วอ่ะ แต่ดี ดีไม่ดี เป็นเกมเมะที่เราชื่นชอบ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าตัวเกมมันจะปรับเปลี่ยนได้ถึงแค่ไหน ภาพมันจะดีกว่าเดิมไหม เพราะว่าตอนที่ผมเล่นมันเป็นเบต้าเนาะ แล้วเล่นใน Android ด้วย ซึ่งแน่นอนครับภาพมันน่าจะต่างกับใน iOS อย่างเห็นได้ชัด อันนี้บอกเลยว่าเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าตอนโคเปไม่รู้ว่าภาพมันผมผมไม่ค่อยโอเคอะ <laughs> ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ เออ แต่มา iOS อาจจะดี แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ ส่วนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยว่าเรื่อง ping จะมีหรือเปล่า เซิร์ฟไต้หวันที่ผมเข้าใจ ping ไม่มีนะครับ ถึงมีก็ต่ำมากอะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆอยากจะไปลองก่อนก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ ไปลองได้เลยนะครับ โอเค ส่วนเรื่อง skill ตัวละครนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าจะต้องขอลองในรอบนี้ก่อน เพราะรอบนี้น่าจะเป็นแบบเปิดจริงแล้วแหละ แต่ว่าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวมีคนถามว่าจะมาเมื่อไหร่ ที่ผมตามข่าวอยู่นะตอนนี้ไม่เกินเดือนหกนะครับ ไม่เกินเดือนหก ซึ่งเดี๋ยวเกมน่าจะเปิดไต้หวันก่อนสักแบบเดือนสองเดือนเนาะ แล้วเดี๋ยวน่าจะเปิด global ทีเดียวเลย ไม่น่าเกินเดือนหก เป็นประมาณนี้โดยเฉลี่ยสำหรับใครๆที่เพื่อนๆกำลังหาเกมเล่นแล้วกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่รอรอกันได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบอนิเมะนั่นเอง